ทุกวันแหละ
อ่ะนวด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 หน่อยเร็วแม่เหนื่อยมานวดให้แม่หน่อย
มันจะนวดให้หนูทุกวันแหละนะ
เออนวดหน่อยนวดหน่อยเอออ่ะยืดแขนให้
นี่กิ๊บแม่
โอ้จ้าจ้าจ้าอ้วนนวดเลยลูกนวดนวดให้แม่ติโอ้
กิ๊บ หนังมา
นวดเลยลูกโอ้โห เห็นไหมครับเขาน่ารักนะโอ้โหเขารู้จักนวดเลยนะครับ อืมสองสองขาหน้าเขาก็จะบีบจะนวด อืมขาหลังก็เหยียบนวดอ่ะนวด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 ให้แม่เร็ว อืมนวดที่ลูกอืม
แต่กาไม่มา กาไม่มา
อ้วน นวดดิ นวดให้แม่เร็ว อืมนวด
พอแล้วเอาตูดให้มันแล้วมันก็นวด
ดูนะครับดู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 เขานวดนะ
พอแล้ว โอ๊ยพ่อพอแล้ว
สองขาหน้าบีบนวด
เดี๋ยวก็ทำ
มันเช้ามืดมันจะนวดให้ทุกวัน
นวดนวดเร็วอ้วนนวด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 
ตอนเช้าอ่ะ อี
อื
น้อง
ม
ใส่ถุงไหม
ก็ยา ใส่
ดูดูดูเขานวดดูเขานวดเขาใช้สองขาหน้านวดแข
พ่อหมดวิดีโอแล้วทำแค่นี้แหละ
น นี่นี่นี่เขานวดดูเขานวด
ไม่ต้องปะ
อืม อืมใช้ขาหลังเหยียบ นวด จ้า นวดเลยนวดให้แม่เร็วแม่เมื่อยนวดตะ อือหือ
เช้ามืดนวดมา
นวด
ยืนนวดมัน
โอ้ใจขาขา นวดขาหลังเหยียบนวด บีบนวดแขน นวดให้แม่เขา